สินค้าตัวนี้จอยขายได้แล้วนะคะ คือแบรนด์ Zara นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้ มีตำหนินะคะ เหมือนแบบสีตกเนาะ จอยก็ทำวงกลม ให้ลูกค้าดูนะคะว่าสินค้ามีตำหนิ อันนี้คือคำ keyword ทั้งหมดที่จอยใช้นะคะ จอยตั้งราคาไว้ 40 นะ แต่ว่าจอยขายได้ 27 เหรียญนะคะ ที่จอยลดให้เยอะเนี่ย เพราะว่าสินค้ามีตำหนิเนาะ ตัวนี้จอยได้มา 12 เหรียญ99 นะคะ เพิ่งซื้อมาสัปดาห์ที่แล้วที่ร้าน Marshalls นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาหยิบของกัน รุ่นนี้จอยขายได้ทั้งสองตัวเลยนะคะ อันนี้มีตำหนิทั้งสองเลย ต่อมารุ่นนี้ดีใจมากที่ขายได้เป็น blazer นะคะ สี hot pink เนาะ อันนี้เป็นของใหม่นะคะ พร้อมป้าย แบรนด์คือ Ann Taylor นะ ปกติ จอยเลี่ยงที่จะไม่ขาย แต่เดี๋ยวนี้ขายได้นะคะ ถ้าเราเลือกเสื้อผ้าให้มันตรงกับเทรนด์นะคะ ให้มันตรงกับสีที่ขายอะค่ะ ก็ขายได้นะ ขายไปที่ 40 เหรียญนะคะ จอยตั้งไว้ 50 นะ ถ้าจำไม่ผิดจอยซื้อมาปีนี้ นี่ มาดูลังนี้ สีชมพู ไม่ใช่ อันนี้ก็ชมพู ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ซื้อมาเดือนหนึ่ง เจอแล้ว Ann Taylor หาตั้งนานกว่าจะได้นะคะตัวนี้ ต่อมาตัวนี้จอยขายไปที่ 24 เหรียญนะคะ แบรนด์คือ Purple Label นะคะ เป็นกางเกงเล่นโยคะนะคะ ซื้อมา 6 เหรียญ49 ซื้อมาปีนี้จอยว่าน่าจะอยู่ ลังนี้ อันนี้เห็นสีม่วงๆตัวหนึ่งไม่น่าจะใช่ ถ้าลังนั้นไม่มีอาจจะอยู่ลังนี้ อันนี้ก็สีม่วงแต่ไม่ใช่ เจอแล้วอยู่ลังข้างๆกัน อันนี้คือ Lucky Brand นะคะ จอยขายไปที่ แบรนด์เป็นอย่างนี้นะ ขายไปที่ 24 เหรียญ99 นะคะ ไซส์ 2X อันนี้เป็นของมือสองนะคะ ของมือหนึ่งเนี่ย น่าจะขายอยู่ที่ 59 เหรียญนะคะ โอเค ดูรหัส ซื้อมาเดือน 2 ปีนี้ นี่เจอเลย อันนี้ค่ะ เจอเร็วมาก แล้วก็ กองลงไปก่อน ต่อมาจะเป็นแบรนด์ Talbot นะคะ ตัวนี้จอยตั้งราคาไว้ 19เหรียญ99 นะคะ ขายไปที่ 15 เหรียญเนาะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือป้ายเห็นไหมป้ายเป็นแบบนี้ แล้วทุกตัวเนี่ยจอยทำรหัสเอาไว้นะ 22 คือปีที่แล้วนะคะ ซื้อมาตั้งแต่เดือน 4 ปีที่แล้วนะคะ เวลาจอยหาเนี่ยจอยก็มีหมายเลข หน้ากล่อง โอเค มาเลือกกัน มาเลือกกัน จะเจอไหมนะ อ๋อ นี่ หันด้านข้างปุ๊บ ใช่ไหมเออใช่ด้วย นี่ค่ะ แบรนด์ Talbot รหัสตรง โยนลงกับพื้นไปก่อน แล้วก็รุ่นนี้นะคะ อันนี้คือ Barbara นะคะ Jowett นะคะ อันนี้ก็ ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ เวลาจอยเจอเนี่ย สินค้ามักจะมีตำหนินะ แบรนด์เป็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้จอยขายไป 19เหรียญ99 ลูกค้าไม่ต่อเลยซื้อมา4เหรียญ99 ซื้อมาตั้งแต่ตอนเดือน1นะคะ เดี๋ยวจอยจะหยิบของ หาค่อนข้างง่าย นี่ อยู่ตัวนี้เลย ปกติอะจอยอะจะดูลายผ้าเป็นหลักนะคะ พอจอยเห็นลายผ้าในกล่องแล้วใช่ไหมจอยก็จะมาดู รหัสสินค้าที่จอยทำเอาไว้นะคะ โอเค ได้แล้ว กางเกงผ้าแชมเบรนะคะ ก็ส่วนมากเนี่ยจอยจะชอบมีรูปประกอบด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะห้ามใช้รูปนะคะ เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เนาะ แต่ว่าถ้ามีรูปเนี่ยมันช่วยในการขายได้เยอะนะคะ เพราะว่านางแบบเขาใส่สวยเนาะ แล้วอันนี้ก็คือรูปที่จอยถ่ายเอาไว้ก็จะเป็นประมาณนี้เนื้อผ้าเป็นผ้าแชมเบรนะคะ จอยบอกแล้วนะช่วงนี้ผ้าแชมเบรขายดีนะคะ ให้หากันมาเนาะ อันนี้ของเดือนนี้ โอเค ตัวนี้จอยซื้อมา6เหรียญ49นะคะ ขายไปที่ 28 เหรียญ โอเค เรามาหาของกัน นี่ ล้วงไปเจอทันที อ้าว รหัสตรงนะคะ เนี่ยค่ะ ผ้าแชมเบรจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นคล้ายๆโทนสียีน แต่ว่าเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าแบบบางนะคะ จะไม่เหมือนเป็นเดนิมยีนนะคะ เดนิมยีนเนี่ย เนื้อผ้าจะหนากว่านะ นี่เป็นอะไรที่อยากจะให้ดูมากนะ เป็นครั้งล่าสุดที่จอยซื้อมานะ ตัวนี้แบรนด์คือ Ann Taylor นะคะ จอยบอกแล้วว่าลายแบบเนี้ย ขายดีนะคะ ใครเจอให้รีบ ซื้อเอามาขายนะ จอยขายไปที่ 32 เหรียญ จอยตั้งไว้ 40 นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเล็กนะ ไซส์ศูนย์เลย ก็ยังขายได้ อันนี้น่าจะ อยู่ในไหนดี เดี๋ยวนะ เจอแล้วเนี่ยค่ะ ลายเป็นประมาณนี้นะคะ สีเขียวตัวนี้ มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้คือแบรนด์ Betsey Johnson นะคะ ไซส์เล็ก XS นะคะ แต่อยากจะให้เห็นลาย ลายจะเป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ จอยได้มาจากร้าน Marshalls นะคะ 39 เหรียญ 99 เนาะ จอยขายไปที่ 58 เหรียญ เราต้องส่งต่างประเทศด้วยนะคะ ชุดนี้จอยเพิ่งซื้อมาได้ประมาณสัก 2 วัน สินค้าคืออันนี้ เนี่ยค่ะ จอยแนะนำนะ ใครเจอลายนี้นะคะ แบรนด์นี้ลองเลือกซื้อมาขายดู ถ้าใครไปเจอเสื้อผ้าวินเทจนะ แนะนำเลยให้เลือกซื้อมาขายกันเป็นร้อยเหรียญเลยนะ ให้ดูแบรนด์กันเอาไว้นะคะ ต่อมาขายใน Poshmark ขายได้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ แบรนด์ Zara ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยได้มา 12 เหรียญ 99 นะคะ ตอนซื้อจอยได้มา 2 ตัวขายไปแล้วตัวหนึ่งเหลืออีก 1 ตัว ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วเดือน 5 ปีที่แล้วเดือน 5 นี่ค่ะ แบรนด์คือ Zara นะคะ เป็นของใหม่จอยซื้อมาจากร้าน TJ Maxx ถ้าจอยจำไม่ผิดเนาะ จอยบอกแล้วถ้าใครอยากขายแบรนด์นี้นะคะ ไม่ได้อยากซื้อในช็อป ในช็อปราคาแพง ให้ไปหาในร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshalls นะคะ สามารถซื้อเอามาขายทำกำไรได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่จอยขายได้เดี๋ยวจอยก็จะไปแพ็คเนาะ ซองอันนี้ได้มาฟรีนะคะ จากไปรษณีย์ถ้าจัดส่งของ Poshmark อะค่ะ สามารถใส่ซองนี้ได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องเสีย สินค้าแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมส่งยังไงก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามคลิปนี้แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ